ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะโยก็ยังคงนั่งอยู่กับบรรณาธิการมือเอกมือทองศิลปิน
ศิลปินรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
<laughs> สำหรับผมนะครับพี่หน่องธวัชชัย สมคงครับ
ค่ะ
ครับ
พี่หน่องคะเมื่อครั้งเมื่อช่วงที่แล้วเราทิ้งเอาไว้บอกว่าตอนนี้งานพี่หน่องเนี่ยก็มีการปรับปรุง
ครับ
นะเปลี่ยนปรับรูปแบบมากขึ้น
ใช่ครับแต่ถ้าที่ผมสังเกตดูงานพี่หน่องในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ที่พี่หน่องเหมือนจะสร้างขึ้นเองสร้างขึ้นใหม่
ครับ อืม ครับ
จนมาถึงยุคก่อนก่อนชุดใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนมันสำเร็จรูปอยู่แล้วเ
อืม
ค่ะ
พียงแต่นำมา represent ใหม่
ค่ะ
จนถึงงานในตอนนี้ที่เหมือนจะเขียน realistic
อืม
เพื่อให้มันโชว์ความเป็นมันเองเนี่ย
อ่าฮะ
พี่หน่องมีแนวความคิดยังไงครับวิวัฒนาการ
คือตอนนี้จะเริ่มจากว่าพอเรากลับไปทบทวนงานเก่าๆปุ๊บ
ค่ะ
เราก็เกิดไปเจอว่าเราเข้าใจว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยมันเริ่มจากเรื่องที่ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นะอย่างงานชุดหลังสุดเนี่ยผมเขียนไอ้เกือบหลังสุดเนี่ยผมเขียนกบเหลาดินสอขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเราย้อนกลับไปดูว่าช่วงหนึ่งตอนที่เราเป็นวัยเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเดินไปที่ร้านเครื่องเขียน
ค่ะ
แล้วเห็นสเตดเลอร์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะเป็นไอ้กบเหลาดินสอของเยอรมันสวยมากนะสมัยนั้นกบเหลาดินสอหลักร้อยนี่แพงมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราเข้าไปปุ๊บเราจะซื้อปรากฏว่าเราไม่มีตังค์
ค่ะ
เรากลับไปเก็บตังค์พอเรากลับไปอีกทีเนี่ยเขาไม่อยู่ละพอเขาไม่อยู่เนี่ยเราก็รอเขาผ่านไปเป็นปีอะฮะก็จะมีกบเหลาของญี่ปุ่นของอะไรอย่างเงี้ยมาจนเรื่องเนี้ยลืมไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ฮะอยู่มาวันหนึ่งเราเริ่มที่จะเขียนรูปแล้วก็เริ่มจะพอมีเงินที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้ออะไรที่เราชอบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็เริ่มจากตามมาซื้อสเตดเลอร์ตัวที่หายไป
ค่ะ อืม
นะคงไม่ใช่ความทรงจำแต่ว่าเรื่องมันเริ่มจากไม่มีอะไรเลยมากกว่า
อืม
พอเราเริ่มซื้อตัวแรกปุ๊บก็กลับมาดูพอผ่านไปตัวที่ร้อยแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ตัวนั้นอยู่ดี
ค่ะ
นะจนคิดว่า สองสามร้อยตัว
ค่ะ
อ่าพอหลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ตรงนี้เนี่ยจากเรื่องที่ไม่มีอะไรเนี่ยสามารถสร้างคนให้เป็น collector ขึ้นมาได้หนึ่งคนื
อ ม
อ่าผมก็เลยหยิบเรื่องกบเหลาดินสอขึ้นมาแต่ชุดนี้เป็นชุดของผมเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะแทนคำว่าความทรงจำได้ก็เลยใช้เป็นความทรงจำของ
ค่ะ
period นั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เมื่อเราเขียนกบเหลาดินสอเนี่ยดูเผินๆก็เหมือน realistic
อืม
แต่ว่าจะอยู่บน space ที่ไม่มีเงาก็คือว่ามันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างความจริงความทรงจำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อืม อืม ค่ะ
มันส่งต่อกันกับยุคสมัยโดยใช้สีที่
ค่ะ
สดๆของยุคสมัยนี้เข้าไปนะดังนั้นเนี่ยงาน
อ๋อ
realistic ก็จะมีแสงเงาเฉพาะอยู่ในตัวมัน
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ใน background อะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้แสงเงาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าอย่างอย่างแนวความคิดในเรื่องของของตรรกะแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
มันมีส่วนหนึ่งนี่มาจากการที่เราได้ไปเรียนอยู่ที่อินเดียหรือเปล่าคะพี่
จริงๆน่าจะเกิดจากความแก่พอเราผ่านไปเยอะๆเนี่ย
<laughs>
เราเห็นอะไรปุ๊บเราก็อยากจะหยิบ
ค่ะ
เรื่องอะไรที่มันง่ายๆมากๆอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นชุดที่ผมคิดว่าจะแสดงปลายปีหรือต้นปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นชุดที่เป็นหน้าปกหนังสือ Playboy
อื
นะเพราะผมสนใจไม่ใช่ว่าเราสนใจหนังสือนูดอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่เราคิดว่าหนังสือ
ม ค่ะ
Playboy เนี่ยออกมาตั้งแต่รุ่นผมยังไม่เกิด
ค่ะ
ฮะแล้วหนังสือ Playboy เองก็กำหนดวิธีคิดที่ผู้ชายมองผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงอย่างนี้นะสวย
ค่ะ
นะผู้หญิงอย่างนี้สิถึงดูดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นหนังสือที่กำหนดทิศทางให้คนทั้งโลกเลยว่าผู้หญิงจะเป็นยังไง
อ่าฮะ ว่าผู้หญิงจะเป็นยังไง อืม
ผมก็เลยสนใจมากๆแล้วก็เลยเริ่มเริ่มขึ้นมาหยิบตั้งแต่หยิบหน้าปกขึ้นมาเขียนนะฮะเป็น
อ๋อค่ะ ค่ะ
สามสี่ ปกแล้วก็ข้างในผมว่าต้องรอใกล้ๆผมเชิญคุณโยมามาดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะคุยเรื่อง
น่า
ครับ
นี้เดี๋ยวน่าสนใจฟังก็น่าสนใจนะจะ
สนใจ น่าสนใจ
ครับ
ดูซิว่าในโยโยธีมต่อไปเพย์บอยจะแบบเนี้ย
ครับ
พอหลังจากหลังนิทรรศการของพี่หน่องเป็นต้นไป
เอาเหรอ ลง fine art ดีไหม
<laughs> ลง
มันมีความเป็นมวลสูง
เฮ้ยพี่หน่องแล้วให้บอกว่าจะบอกว่าแต่จริงๆพี่หน่องเขามีเพื่อนเยอะนะเขามีเพื่อนสนิทเยอะใช่ไหมพี่บอกว่ามีเพื่อนเยอะ
อืม
โอ้โหก็ทั้งวงการแล้วครับนอกวงการก็เยอะครับผม
อ่า อ่านะเห็นเห็นมีงานเพื่อจะไปงานของพี่เกียวมา
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทไหมคะ
ครับเป็นเด็กที่เจอกันค้างข่าว <laughs> คืออย่างอย่างอลงกรณ์เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่อายุสิบกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าก็จะเลิกคบกันหลายครั้งไม่ไม่สำเร็จสักที
ตัดไม่ขาด
ตัดไม่ขาดนะ
อ่า
ส่วนใหญ่คบแล้วคบเลย
อ๋อ
ครับ
อ่าก็
นี่เป็นถึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยรักพี่หน่อง
และยังแนะนำกันไปเรียนที่สันตินิเกตันด้วย
อ่านะแล้วด้วยความที่แกเป็นคนที่มีคนรักอย่างเงี้ยแหละค่ะทำให้มีส่วนหนึ่งทำให้ใครๆเขาก็รักแกที่จะมา fine art นี่แหละทำในส่วนของ fine art อ่าแต่ทำไมมาที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยนะก่อนจะถึงในส่วนของ
อ๋อเหรออย่างนั้นเหรอ เออ
fine art เนี่ยนะ
ครับ
มีคนคนหนึ่งเขาพูดถึงพี่หน่อง
อืม
เขากลัวว่าพี่หน่องจะลืม
ใครอ่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่หน่องเนี่ยควรที่จะต้องทำอาชีพอะไร
อ๋อเหรอ
มีคลิปเฉาค่ะ
อ๋อ
คลิปเฉาของบุคคลท่านนั้นนะคะ
อ
นะคะ
ครับ
ืม
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูคลิปเฉากันดีกว่านะคะว่าคลิปที่ว่านั้นคือคลิปอะไรค่ะ
ดีครับดีครับผมอยากดูยังไม่ได้ดูเลยเออไป
อ้ายหน่องเนี่ยนะ ทำดิรัจฉานกิจกรรมมาเนี่ยเป็นเวลาสิบปีโดยไม่เคลื่อนย้ายตัวเองไปที่ไหนจมจงจมจมลงไปในดิรัจฉานกิจกรรมคือมาทำหนังสือมันเรียกเป็นหนทางที่นำไปสู่อริยมรรคมรคาเพราะฉะนั้นขอให้ไอ้หน่องเนี่ยวางมือจากหนังสือชั่วคราวปล่อยให้คนอื่นทำไป แล้วก็ไอ้หน่องผู้ซึ่งได้เล่าเรียนศิลปวิทยาการนี่มาจากมหาลัยเก่าแก่คือวิศวะภารตีของท่านสันตินิเกตันจากไอ้ท่านรพินเนี่ยเขาขอให้กลับมาเขียนเขียนรูปบ้างเหมือนเสียงของครุยที่กลับคืนมาหากอไผ่พอเขียนรูปได้สักสามปีแล้วจัดนิทรรศการแสดง แล้วรื้อฟื้นร่องรอยความทรงจำที่ร่ำเรียนศิลปะมาถ้าเผื่อว่าเกลือกลั้วอยู่ในวงการที่เป็นเรื่องหนังสือเรื่องเล่นปาหี ขึ้นราคาหนังสือจากเล่มละร้อยเป็นร้อยห้าสิบจากร้อยห้าสิบเป็นสองร้อย ตามไอ้ ระเบียบอะไรของทั่วโลกเนี่ยไปเนี่ยฮะเวลามันก็ผ่านพ้นไปเวลาช้านานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็ทำงานศิลปะมาต่อเนื่องเมื่อเหลียวหลังกลับไปก็เห็นว่า หน่องเนี่ยทำงานให้แก่วงการ ที่เป็นหนังกำพร้าเช่นเป็นต้นว่าทำหนังสือไฟอาร์ตเป็นเวลาช้านานเป็นเวลาสิบสิบปีแล้ว ลองถอยห่างออกมาแล้วก็ให้คนอื่นลองทำดูบ้าง แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยลองทำศิลปะอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในอริยมรรคมรคาที่เราจะไปหลุดหลุดพ้นไปสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์เนี่ยไม่มีอะไรใดอื่นนอกจากการทำงานศิลปะ อย่างอื่นนั้นเป็นดิรัจฉานกิจกรรมซึ่งไม่ใช่กิจของศิลปินทั้งสิ้น อันนี้นี่นี่เฉพาะฝากไว้ให้น้อง
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะต้องกราบขอบพระคุณนะ <laughs> อาจารย์ถวันดัชนี เป็นยังไงบ้างคะสำหรับพี่พี่ยกมือไหว้แล้วพี่
ก็ อ๋อครับเมื่อกี้ไหว้ไปในคลิปแล้วนะ
ค่ะ
จริงต้องขอขอบคุณลุงหวันนะฮะที่เป็นห่วงเป็นใยผมเสมอมานะฮะแล้วก็ในปีนี้ก็ยังแสดงความเป็นห่วงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะแต่จริงๆผมทำงานต่อเนื่องนะฮะแล้วก็แสดงต่อเนื่องทุกปีเลยนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นพันธกิจแห่งชีวิตเลยก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ
เขียนรูปอย่างต่อเนื่องแล้วก็แสดงงานทุกปีครับขอบคุณ
อืม ค่ะ เหตุผลเพราะว่าลุงหวันเห็นพี่หน่องทำ fine art มาถึงสิบปีหรือเปล่ากลัวว่าจะลืมการวาดภาพหรือเปล่าเออ
คือจริงๆผมเวลาเจอลุงหวันปุ๊บก็จะคุยเรื่องสนุกสนานอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆผมมาทำ fine art เนี่ยเพราะความจำเป็นจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าความจำเป็นที่ว่าก็คือว่าในประเทศไทยไม่มีหนังสือศิลปะ
ค่ะ
ถ้าผม ให้ลุงหวันมาทำลุงหวันแกก็คงไม่ทำ <laughs> ให้ใครมาทำเขาก็ไม่ทำกันสักคนสุดท้ายผมเนี่ยก็ต้องมาทำ
ทำไมถึงหลวมตัวมาทำอ่ะพี่
ก็ก็ก็เพราะว่ามันไม่มีคนทำเนี่ยครับแล้วผมก็พยายามเชิญชวนให้คุณหลายคนมาทำนะฮะ
ค่ะ
คนหลังสุดก็คุณวิจิตรอภิชาติเกรียงไกรนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายเขาก็เลิกทำนะแล้วก็ผมคิดว่าผมก็น่าคือวงการศิลปะไทยเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีหนังสือศิลปะสักเล่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะพอแบ่งเวลาทำได้นะฮะแล้วก็ผมคิดว่า
ค่ะ
ผมทำศิลปะต่อเนื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ ในจุดจุดนี้คงถ้ามีคนมาทำพวกผมก็จะหยุดเลยไปเขียนรูปตามที่ลุงหวันได้สั่งสอนไว้นะครับ
<laughs> จุดเด่นของ fine art ที่มีมาสิบปีเนี่ยคืออะไรคะพี่
ครับ จุดเด่นก็คือเราเราปรับตัวครับ
อือฮึ
ปรับตัวที่ว่านี่ก็คือว่าปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะฮะทุกยุคสมัยมันเปลี่ยนทุกปีนะฮะแล้วก็เอ่อเราก็พยายามคอนเซปต์เราก็คือว่าหนึ่งไม่มีกลุ่ม
อือฮึ อืม
เพราะว่าวงการศิลปะมีแต่คนทำงานอย่างเดียว
อือฮึ
นะเราไม่ได้ทำหนังสือ fine art มาเพื่อการแย่งชิงกันทางวิชาการนะฮะ
อือฮึ
เราไม่ได้ต้องการเราต้องการแค่ว่าให้เกิดวงการศิลปะภาพรวมในประเทศไทย
อืม
ให้คนข้างนอกเห็นว่าอ๋อประเทศไทยมีหนังสือศิลปะยาวต่อเนื่องสิบปี
อือฮึ
มีนัยยะก็คือวงการศิลปะไทยเนี่ยเข้มแข็ง
อือฮึ
นะแต่ผมเชื่อว่าเมื่อหนังสือออกมาทุกคนก็คงจะเข้าใจว่ามันค่อนข้างจะทำยากเพราะพอเป็นภาษาอังกฤษต้องละเอียดนิดนึง แล้วก็เราจะเอาหนังสือไปขายต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีความละเอียดมากครับ
ค่ะ แต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้พี่หน่องนะคะพูดคุยกับเราถึงในเรื่องของ fine art นะคะหลังจากเป็นศิลปินแล้วคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของหนังสือแล้วแล้วพาชมได้ไหมคะพา
ได้
ออฟฟิศใหม่
ชมออฟฟิศใหม่ของ fine art นิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ